ของนักเตะล้วนๆนะครับ คือเซนส์นะครับเซนส์ในการยิงนะครับ มาดูกันครับนี่ตกลงกันว่าจะยิงที่ไหนครับไม่มีได้เปรียบเสียเปรียบนะครับเพราะว่า ตะวันอยู่กลางหัวพอดี นะครับก็คุยกับ กรรมการผู้ตัดสินนะครับว่าจะทีมไหนยิงก่อนนะครับทิศไหนด้านไหนนะครับ
มันยืนทางผีคนหนึ่ง
คู่ต่อไปนะครับ
ทิวทิว
U14 นะครับ
มันดันบันนี่ไปคนหนึ่ง
DN
มันยืนทางผีมั้ย
ฟุตบอลทีมนะครับ
เออ
พบกับอาสามารถ อะคาเดมี่นะครับ นี่อาสามารถเข้า รอบอีกแล้วนะครับนี่ในรุ่น U14 นะครับ U11 ก็รอชิงไปแล้วนะครับ นอนหลับฝันหวานไปแล้วนะครับรอชิง ได้ ยิงนะครับในด้านทิศตะวันออกนะครับ โดยที่หนองผึ้งวิทยาคารจะ ได้รับหน้าที่ยิงก่อนครับ ส่วน ดงข้างใหญ่ เป็นฝ่ายตั้งรับครับเอาลูกฟุตบอลออกด้านหลังประตูด้วยครับ ลูกฟุตบอลนะครับ ลูกฟุตบอลนะครับเอาออกเดี๋ยวจะมีปัญหานะครับ
มี VAR ครับมี VAR
ยิงเข้ายิงไม่เข้าเดี๋ยวก็
เช็คได้ครับ VAR มี
มีปัญหากันนะครับ
ว่ามันอาจจะใช่ไปยุ่ง
โอเคครับขอบคุณครับ มาดูกันครับคนแรกขอสมาธิครับ
เรียบร้อย
โอ้โห คนแรกของหนองผึ้งวิทยาคารครับเข้าไปนะครับ 1-0 ครับ
เขาแค่หาทุ่มมา แต่ มันดูมาอีกแค่นั้นแล้วแหละ
คันยังมันทำได้ก็ ยิงเขาอีกสองลูกแค่นั้นนะ
คนแรกของดงข้างใหญ่ครับ มาดูกันครับ
เนี่ย
โอ้โหคนแรกของดงข้างใหญ่ก็เข้าไปครับ คนแรกดงข้างใหญ่ครับ เข้าไปครับ ดงข้าง หมายเลขเท่าไหร่ครับเมื่อกี้
ไหนที่กูสดช่วย
13นะครับ มาดูคนที่สองของหนองผึ้งครับ
กูอยากได้บิวยี่ขาวกัน
มันบอกว่าที่เขาหูเขา เดี๋ยวเขาเสียความมั่นใจ
มันเวียนงานนี่ไง
โอ้โหคนที่สองเข้าไปครับ เอาไว้ครับ
ไม่แดง
เรียบร้อยครับ ขอบคุณที่บริจาคให้เราครับ ครับ <laughs> บัดนี้เหลืองสองเหลืองครับโอ้โห เป็นแดงครับเชิญด้านนอกครับ โอ้โหครับ นี่ครับนี่คือการ
ว่าไปยังต้นว่าไปยัง
ดูคนที่ สองของดงข้างครับ
ที่เป็นได้ไหมครับ
เป็นคนยังไม่ เอาถือสุด มันเห็นแมทต่อไปไหม
นะครับเซฟได้ครับ ผลที่สองของดงข้างใหญ่นะครับ
วันนี้มันต้องเซฟอีกแล้วลูก
ผลที่สามของ หนองพึ่งครับ
ห่อนเนาะ ห่อนจังเลยอะ
คุณโน่ดีอ่ะ เดี๋ยว
โน่ไม่ตับสองอีกแล้ว
ดู
เดี๋ยวถอยรถ
ไม่เข้าครับยังมีรุ่นทั้งสองครับเป็น2-2ครับ
เป็นกันเลย ยูไปแล้ว วันมา
ให้เขาไปให้กัน
ยัง1-1นะครับ ถ้าคนนี้เข้า
ว่าไปยังไงว่าไปยังว่าไปยังให้กำลังใจกันเลย
คนที่สามของดงข้างใหญ่ครับ โอ้โห ตรงตัวผู้รักษาประตูครับ คนที่สี่ของหนองพึ่งครับ
ก็ได้กินอะไรมันคือเกาหลีอ่ะ
ดูครับพี่กันครับ
บ่ บ่หยังบ่หยัง
เนี่ย
โอ้โหเข้าไปครับหนองพึ่ง
มึงอย่าถอดเด้อมึงอย่าถอดเด้อ
เข้าไปครับเป็นคนที่สี่ของ ดงข้างครับ
ไปไหมหนึ่งแล้ว
โอ้โหเข้ายังไม่หลุดนะครับยังไม่หลุดวงโคจร มารุนผู้ เล่นหนองพึ่งคนสุดท้ายครับ
มีเขาจบเกม เฮ้ยว่า
เข้าก็คือ ชนะครับ โอ้ ได้อยู่ต่อครับ นี่ครับสัตว์เดนครับนี่ครับลูกกลมๆมีลมไม่รู้จะไปไหนครับ ต้องลุ้นคนนี้ครับ ตัวความหวังครับหมายเลข12
บ่เขาก็ยิงไหม
ขอรูป ฟุตบอลด้วยครับ
บ่เขาคันเขาก็ยิงไม่เสมอกันกับเขาเสมอกันแต่ว่าคันเฮารับได้เฮาชนะ
บักภาคไม่ขอพูดนะครับขอให้นักเตะใช้สมาธิขอบคุณครับ
อ่าบ่
นะครับยังได้อยู่ต่อครับ ยังได้อยู่ต่อครับเสมอกันนะครับเสมอกัน นะครับ5แล้วนะครับ นะครับ คนต่อคนไปเลยนะครับนี่ สักเดชครับมาดูกันครับ บักภาคของงดใช้เสียง เดี๋ยวครับยังอีกครับสัตว์เทศครับอย่าเพิ่งครับอีกหนึ่งคนครับ นะครับนี่ครับอีกหนึ่งคนครับ ความหวังของหมู่บ้านครับ ผู้ใหญ่บ้านครับ ขออนุญาตไม่ใช้เสียงครับบักภาค โดนข้างใหญ่เข้ารอบไปครับ โอ้สุดยอดครับ ไม่เป็นไรครับน้องพึ่งก็ทำดีแล้วครับสุดยอดครับน้องทำดีแล้วนะครับ เอาใหม่ครับโอกาสหน้าสุดยอดนะครับสุดยอดแล้ว นะครับขอเสียงตบมือให้กับท้องทีมอีกหนึ่งครั้งครับ เป็นคู่แรกที่ยิงจุดโทษกันครับสุดยอดครับ สุดยอดจริงๆครับสุดยอดนี่ครับนี่คือน้ำใจนักกีฬานะครับ รู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยครับ เจอกันใหม่ครับ โอ้โห สุดยอดครับสุดยอด น้องพึ่งรับรางวัลก่อนนะครับน้องพึ่งนะครับทีมน้องพึ่งครับ
นี่ให้ต้องเอาเลยเต็มเต็มเลยเต็มที่เลย รู้ว่ายังไม่ถึงหรอ
น้องพึ่ง